นี่นะคะก็เป็นช่วงที่สอง นี่เป็นช่วงที่สองนะคะ ช่วงที่สองเราก็จะมาอยู่ที่จุดแลกเทียนนะคะ เราก็จะมีบัตรสีส้ม
พาไปหน่อยครับบริเวณไหนเอาแรกแล้วนะครับ
ตอนนี้คือไปแลกแล้ว แล้วตอนนี้เราก็มีของเล่นแปลกนะคะ ที่หาดใหญ่ไม่มีนะคะ
เอ้ย ไม่ได้ถูกจับแต่จะ ก็จะมีนะสโลแกนโอ้มี นะครับ ห้ามจับนะครับ ก็ใส่หมวกกันน็อกใส่หมวกด้วยนะครับ ของที่ระลึกนะครับ โอ้ไม่ใช้ไอเดียนะ อืม นะครับ สีสันสวยงามนะครับที่นี่ ก็บริเวณนี้ครับเป็นที่แลกเทียนนะเอาบัตรสีที่เราได้มานะบางบางสีสีส้มนะไปแลกได้ที่บริเวณนี้นะครับ แลกบัตรสีส้มได้ที่นี่นะครับ น้องนิดมาแล้วค่ะ เออ ก็ใช้ได้ไอเดียนะครับ โอ้สุดยอด จากควนนะบ้านเราเรียกว่าควนนะหรือว่าเนินนะครับ เนินเขานะพยายามให้เป็นดีไซน์นะครับ ตามต้องกลมกลืนกับธรรมชาตินะครับที่นี่ ถ้าไม่กลมกลืนก็ไม่ผ่าน ไอ เอส โอ <laughs> ก็จะมีตำหนิอีกนะครับ ก็ สวยงามครับ ตอนนี้จุดชมวิวครับ กิจกรรมเทียนทำเทียนอยู่ข้างบนนะครับ มุมถ่ายของเก่า ดอยช้าง เทียนหอม พื้นบ้านนะมือหอม ไอติมกะเหรี่ยงนะฮะ ก็ไปห้องน้ำได้ แล้วก็แล้วแต่จะไปทางไหนนะครับ แต่มีที่ทำเทียนนะครับ โอ้ดีไซน์ดีมากครับบริเวณนี้